วันนี้ก็พบกับอ๋องอีกแล้วนะครับ ผมจะพาไปเล่นเกมดีมลีกซ็อกเกอร์นะครับ ใครไอก็ไม่รู้นะครับ ไม่ต้องสนใจใครนะครับ ผมกำลังเข้าเล่นเกมเลยนะครับ ผมกำลังแข่งเพิ่งได้ห้านาทีนะครับ ผมแข่งไว้แล้วครับ
สอง
ผมรอท่านผู้ชมอยู่นะครับ
จะเป็นตอนภาคหนึ่งหรือภาคสองภาคสามภาคภาคภาคสี่ถึงไหน
อันนี้เอาถึงเอาประมาณกี่ภาคดีครับ
ก็ สักห้าภาค
โอ้ยิงไม่เข้านะครับ
สักห้าภาคดีกว่าครับ
โอ้โหเข้าแล้วครับ
มาเลยครับ
น้องลิเบอรี่ยิงเข้าครับ
ห้าภาคครับห้าภาค
ครับครับห้าภาคห้าภาค
ห้าภาค
On then.
ผมก็ไม่ได้เล่นด้วย
ผมจะอัดถึงห้าภาคนะครับ
ห้าภาค ใครส่งไลน์มาก็ช่างแม่งนะ
ไม่ต้องสนใจนะครับใครส่งอะไรมาครับ
ไม่ใช่อะ
แฟนมาแฟนส่งมาไม่ต้องสนใจครับ
แฟนแฟนดำๆนะครับ
โอ้โหแฮปขนาดนี้ อ่าครับทำฟาวได้ไงเนี่ย ไม่ต้องกลัวครับผมปีโกเดเคอาร์ครับ
ใช่
โอ้ใครไอแถวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ โอ้ฟาวอีกแล้วโอ้
ไม่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่ฟุตบอล
เปเป้ครับเดเคอาร์หลุดครับ
Well taken by the goal. Launched upfield by the keeper.
เดเคอาร์ไม่ไหวครับ เดเคอาร์
Patience here.
โอ้ครับ โอ้โหครับเดเคอาร์ส่งบอลได้ ยิงไปเลยครับโอ้โหยิงไม่เข้าครับ โอ้ย
อาจประมาณสักห้านาทีพอนะครับ
พิสลาตัน ไม่พอนะห้านาทีครับ
ไม่พอ
Oh, that was close.
เขาบอกเรา
Shoot!
เฮ้ยเดเคอาร์โดนยิงได้ไงเนี่ย
Oh, it's an equaliser. It's all square.
ผมไม่ไหวแล้วครับผมต้องเอาคืนครับ
Anyone's bet which way this one will go now. Neymar.
ครับผมไม่ไหวครับดีดีเยอะเกินครับผมไม่ไหวครับโอ้ครับโอ้โหครับแย่ครับเมสไม่ใช่เมสซี่ด้วย ฟองลิเบอรี่ได้ครับ ส่งเนย์มาร์ส่งครับเมสซี่บอลเลี้ยง
Oh, here's Messi. You know, I thought that was in, and I think half the crowd did as well. And that's out for a goal kick. Could be a bit slippery out there.
นะครับเราเอาใหม่นะครับโอ้รับเบนโมงขึ้นไปครับโอ้จะตีแตกไปครับมาโอ้ไม่ไหว อ้าว
Takes the ball cleanly.
ไม่ฟ้าเนี่ยครับ การนี้ไม่ไปครับโอ้ขนาดนี้เมสซี่เกือบแย่งบอลได้ครับ โอ้ครับแย่งบอลได้ครับ
Great big Messi. Great
แล้วครับเมสซี่ ครับครับ
<laughs> ฟุตบอล
Whistles indicated two minutes of stoppage time.
โอ้ย
<laughs>
ตอนนี้ครับโอ้ยสลาตันแย่งบอลได้ครับส่งให้ครับเมสซี่เกือบได้ครับอาโก้พุ่งเข้าไปอีกแล้วโอ้ยครับเมสซี่จัดไปครับ
โอ้
โอ้ยหมดเวลาครึ่งแรกนะครับ
เจอได้สักลูกยัง
ผมยิงได้สามลูกแล้วนะครับ
สามลูกหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมต่อคลิปให้ดูนะล้อเล่นนะครับไม่เอาจริงโอ้ยนี่วิ่งเร็วอ่ะโหเตะบอลทิ้งนี่ไปมาเตะมามีอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันวิ่งเร็วมันสามารถ
Short throw. Ribery. Oh, he steps up to steal the ball.
เกี่ยวอะไรเนี่ยโอเปเป้ปาบอลลูกไม่เอานะ
Superb
เอาปาผิดเลยไม่ต้องห่วงครับมึงส่งมาทำไมเนี่ยปล่อยครับผมปล่อยครับเด็กอาเปิดยาวขึ้นไปครับเด็กอาส่งให้ข้างหลังอ้าวฟาวครับ
อ๋องอ๋อง
ไม่ใช่นี่วะ
ช่องของอ๋องเกมเมอร์ ดอทคอม ครับก็ติดตามกันด้วยนะครับ
โอ้เกือบเข้านะครับอืมอีกนิดเดียว
ก็ติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์สุดท้ายเพื่อและคอมเมนต์ด้วยได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
เอาเปเป้ครับเปเป้วิ่งมาหัวโลนๆนะโอ้เปเป้ครับวีรกรรมเยอะที่สุดครับ
อืม
อ่าเปิดไปข้างวิกเป็นไรอ้าวไม่ข้ามอีกไม่ข้ามเหรอครับเมสซี่จับบอลได้ครับเลี้ยงลงหาท่อยิงอ้าวเฮ้ยไม่เป็นไรครับได้เปิดมุมครับ
<laughs>
โอ้ครับโอ้โหครับวันนี้ไม่ไหวครับเดินโดเปิดดาวครับเอาโหเอาเอาจริงนะครับตอนนี้ครับโอ้ครับวิ่งอย่างเร็วครับจากประตูเองครับเปิดยาวถึงตรงนี้ออกข้างเลยนะโอเคครับโอ้ย
Easy for the goalkeeper there.
ไม่ครับ
พูดพูดเบาๆอ๋อง
เออมาตีหลังทำไมเนี่ย
พูดเบาๆ
Neymar. Ibrahimovic. Messi.
<laughs>
Oh, here's what a game he's having.
แล้วจบเรียบร้อยก็จบคลิปเลยนะเพื่อมันอยากดูอยากติดตาม
Great challenge.
อืมก็จะดู
Messi, well taken goal. It's not often you see
มาคือทีมมาเตอร์มาเตอร์จูเนียร์
Minutes of stoppage time. Strong challenge there. Messi, great finish.
ตบเตียงไม่แตก
And so they don't concede anymore.
ให้เมสซี่เอาจริงนะเมสซี่บอก พูดแล้วของขึ้นเมสซี่บอก เมสซี่ยิงเข้าไปอีกแล้วครับ เจ็ดหนึ่งแล้วครับเนี่ย
ใกล้สิบแล้วใกล้สิบแล้ว
ไม่เป็นไรครับยิงเจ็ดก็พอใจแล้ว เจ็ดหนึ่งเหมือน
อ่า เดี๋ยวจบคลิปได้เลยครับคุณอ๋อง
ครับไปหนึ่งครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยนะครับ
ครับคันนี้นะครับ
บ๊ายบาย เพื่อเป็นกำลังใจ
อ้าวเฮ้ย
หัวหน้าคลิป ไม่เลิก